ที่ได้ ยศก็คือพลเอกบุญสินพาดกลาง ท่านก็ยังคงทำหน้าที่ต่อนะคะ ในการที่จะบรรยายให้ความรู้กับประชาชน ทีนี้ประชาชนเนี่ยเขาก็ไปสอบถามมันมีคำถามอยู่ในใจไม่กี่คำถามหนึ่งหลังจากนี้จะเกิดสันติภาพจริงหรือไม่ ซึ่งทางพลเอกบุญสินพาดกลางก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับผู้นำใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะ ผู้นำของทั้งสองประเทศ
ครับ
เนี่ยแหละว่าจะสันติภาพหรือไม่ ไม่สามารถตอบได้เลยว่าเหตุการณ์หลังจากนี้มันจะเป็นอย่างไร แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าหลังจากนี้ จะต้องเคารพกฎกติกา ถ้าใครยิงก่อนก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
ปัจจุบันนี้หยุดยิง เป็นการลงนามหยุดยิงไปก่อน แต่อนาคตยังไม่ทราบว่าใครใครจะมีปัญหาอะไรอีก พอยิงเราก่อนเราก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้อง ต้องทวงศักดิ์ศรีทวงศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศ ผมไม่ได้คิด